ผมไปเข้าพบท่านนายก ขอทราบนโยบาย ท่านก็ได้ยืนยันว่า ให้เร่งทำในสองภารกิจ ภารกิจแรกคือภารกิจเร่งด่วน คือการเข้าไป กอบกู้ช่วยเหลือผู้มีรายได้น้อยช่วยเหลือเกษตรกร ช่วยเหลือ SME ไปให้ผลักดันมาตรการต่างๆที่ยังคงค้างคาในสิ่งเหล่านี้ ให้รีบออกมานะครับ ท่านกังวลมากกับการที่คนที่มีรายได้ต่ำ มีความเดือดร้อน ท่านสั่งตลอดหลายครั้งแล้วเพียงแต่ว่ากลไก มันยังไม่ค่อยเดิน ฉะนั้นมันเป็นหน้าที่ที่ผมต้องมาผลักดันสิ่งเหล่านี้ออกมานะครับ ในการผลักดันสิ่งเหล่านี้นั้น ผมได้มอบหมายให้ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง สำนักงบประมาณที่ปรึกษาของผม หลายท่าน ช่วยกัน formulate เรื่องของมาตรการเร่งด่วน ที่จะช่วยในสิ่งเหล่านี้ ให้ ไปบรรเทาความเดือดร้อนของประชาชน กลุ่มนี้ และก็เพื่อให้ทำให้เงินทุนหมุนเวียนของภาครัฐ กระจายออกไปให้เร็วที่สุด นะครับ มาตรการอันนี้เนี่ยถามว่าคืออะไร ผมคงไม่อยากตอบในรายละเอียดเพราะมันยังไม่ได้เข้าครม.แต่ผมจะเรียนว่ามันประกอบด้วยสองส่วน ส่วนที่หนึ่งคือใช้กลไกที่จะสามารถทำให้เงินทุนเนี่ยลงไปถึงชาวบ้านได้เร็วที่สุด ไม่ต้องไปผ่านกลไกอื่น นะครับกลไกเหล่านี้ จะช่วยทำให้เกิดการหมุนเวียนเนี่ยใน ระยะเวลาที่ไม่ยืนยาวไม่ยาวนานนัก อีกส่วนหนึ่งจะเป็นส่วนที่เราอยากจะเริ่มต้นเพื่อที่จะเริ่มสร้าง ท้องถิ่นเนี่ยให้มีความเข้มแข็งในตัวของมันเอง พระเจ้าอยู่หัวนั้นเคยมีพระประสงค์ที่จะทำให้ เศรษฐกิจขั้นพื้นฐานในระดับชาวบ้านเหล่านี้เนี่ยมีความเข้มแข็ง เราจะเริ่มทำสิ่งเหล่านี้ อย่างจริงจัง นะครับ แล้วก็ ตัว G หรือตัว spending รัฐบาลเนี่ย ก็ได้กำชับท่านรัฐมนตรีคลังแล้วว่าตัวนี้เนี่ย ให้ท่าน เร่งหาทางจูงใจ ให้เกิดการใช้งบประมาณโดยเฉพาะยิ่งโครงการเล็กๆที่มูลค่าไม่มากนัก ให้หมุนให้ออกไปเร็วที่สุดในเวลา 2 หรือ 3 เดือนนี้ ผมเชื่อว่าตัวนี้เนี่ยเมื่อออกไปแล้วมันจะช่วยบรรเทา ถัดไปอีกสัก 2 สัปดาห์ เรื่องของ SME จะเริ่มออกมา ช็อตที่หนึ่งจะเป็นช็อตที่ว่าด้วยการ บรรเทาความเดือดร้อนของเขา ช่วยเหลือ SME ของเขา นะครับให้เขาสามารถก้าวต่อไปได้ก่อนที่เราจะไปสู่โครงการซึ่งใช้เวลามากกว่านั้นในการพัฒนาเขา อันนี้ตั้งใจไว้ว่า อีกสัก2 สัปดาห์หลังจากที่ช็อตแรกนั้นออกมาแล้ว ผมได้มอบหมายให้ท่านอัชกา ธนาคารอีกหลายธนาคารร่วมในสิ่งเหล่านี้อยู่ ผมจะพยายามให้เขาออกมาให้ เร็วที่สุด เพราะว่าคนที่ลำบากนั้น เวลาที่ต้องรอนานเนี่ย มัน น่าเห็นใจนะครับ นี่คือสิ่งเร่งด่วนที่ท่านนายกขอให้ทำแต่สิ่งอีกสิ่งหนึ่งนั้น คือการวางรากฐานให้กับประเทศเพื่ออนาคตเนี่ย เรื่องนี้เป็นเรื่องที่สำคัญมากๆทีเดียว และผมอยากจะให้อันเนี้ย เป็นระดับสำคัญที่ เราต้องใช้เวลาเท่าที่มีอยู่นี่แหละครับทำมันให้ได้ ผมจะไม่รอให้มีอะไรมาจากสบช.ผมจะทำไปเลยโดยที่ร่วมกับสบช.โดยที่อาจารย์สุวิทย์ท่านอาจารย์ ท่านดร.นาวินซึ่งเป็นทส.ผมเนี่ยท่านอยู่ในสบช.อยู่แล้ว ให้สื่อกับสบช.ว่าอะไรที่มาก่อนได้มา อะไรที่ต้องออก เลยไม่ต้องทำจบครบกระบวนการแล้วก็มาเข้ามาตั้งต้นมาทำอันนั้นช้าเกินไปผมเชื่อว่าตัวนำแห่งการปฏิรูปเนี่ยคือรัฐบาล และคนผลักดันเนี่ยไม่ใช่ใครแล้วคือรัฐมนตรี รัฐมนตรีไม่ใช่มีหน้าที่มีนั่งรอคำสั่งเซ็นคำสั่งจากการที่ข้าราชการส่งขึ้นมาแต่รัฐมนตรีคิดออกมาว่าคุณจะปฏิรูปอะไร หน่วยงานกำกับอยู่นะครับยกตัวอย่างง่ายๆกระทรวงในกำกับ เช่นกระทรวงการคลัง นโยบายหลักที่เราคุยเลยก็คือว่า เป็นสิ่งที่ท่านบุญทักษ์ได้กล่าวมา คือการขจัด เพื่อพัฒนาประสิทธิภาพให้กับการทำงานของภาคเอกชน ตัวนี้เป็นข้อหนึ่งเลยที่อยู่ใน ประเด็นเสาหลักของEconomic Forum ที่เขาเป็นตัววัดเลยว่าประเทศนี้น่าสนใจในการลงทุนหรือไม่ เราก็รู้ว่าหลายอย่างในเมืองไทยนั้นมันมีหลายจุด ที่มันสร้างอุปสรรค กระทรวงอย่างเช่นกระทรวงอุตสาหกรรม เรื่องของการยกระดับความสามารถของผู้ประกอบการนี่เป็นเรื่องใหญ่ แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยสิ่งที่ผมมอบหมายท่านอัจฉริยะไปก็คือว่าการยกระดับความสามารถของ SME และสร้างธุรกิจใหม่ๆขึ้นมา อันนี้เป็นสิ่งที่ ต้องคุยแล้วก็ทำเป็นชิ้นเป็นอันสักทีหนึ่ง คราวนี้ พอมาถามว่าไอ้ภารกิจในการสร้างอนาคตของประเทศเนี่ยจะทำอะไรบ้าง ข้อที่หนึ่งเลยที่ผมตั้งใจไว้นะครับ ผมก็คิดว่ามันควรจะถึงเวลาสักทีหนึ่งแล้ว เราก็รู้ว่า โลกเนี่ยมันกำลังเปลี่ยนไป เศรษฐกิจโลกมันซบเซา ในขณะนี้มีประเทศเดียวเท่านั้นเองที่ว่ามีความเข้มแข็งพอสมควรแต่ก็ไม่ใช่ว่า เข้มแข็งมาก นั่นก็คือสหรัฐอเมริกา ที่เหลือเนี่ย ท่านดูภาพก็แล้วกัน นะครับ EU เนี่ยมันต้องพูดถึงแล้วนะครับ พระเจ้าอยู่หัวเคยตรัสแล้ว นานมากแล้วผมจำได้ว่า อยากจะเห็น การเติบโตและเข้มแข็งจากภายใน แต่เนื่องจากช่วงเวลาที่ผ่านมาเนี่ย โฟกัสของเราส่วนใหญ่นั้นเป็นหนักที่เรื่องของภายนอก วันนี้ ภายนอกไม่ค่อยดี ฉะนั้น มันเป็นโอกาส ที่เราจะชิฟ ความสนใจเนี่ย มาสู่การสร้างความเข้มแข็งในจากภายใน เศรษฐกิจ ในท้องถิ่นในภูมิภาค ในชนบทในจังหวัดในหมู่บ้านสิ่งเหล่านี้เนี่ย จะต้องนำเอา พระราชดำริเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยเป็นตัวนำร่อง แล้วกิจกรรมทางเศรษฐกิจทั้งหลายเนี่ยก็เข้าไปร่วมกัน ผมยกตัวอย่างง่ายๆอย่างหมู่บ้าน หรือว่าตำบลหรือว่าจังหวัด จะต้องเป็นศูนย์กลางของมันเองในการพัฒนาเศรษฐกิจตรงนั้นไม่ใช่เพียงแค่ว่าอาศัยความช่วยเหลือจากส่วนกลางจากกรุงเทพลงไป การท่องเที่ยวในระดับจังหวัด หรือในระดับหลายๆจังหวัดร่วมกัน เป็นสิ่งที่ไม่ต้องรอททท.ไปทำ ท่านสามารถเอางบประมาณของงบประมาณเช่นอบต.อบจ.เนี่ยมาช่วยในทำสิ่งเหล่านั้นได้ รัฐบาลมีกองทุนหมู่บ้าน มีคณะกรรมการหมู่บ้าน ตำบลมีคณะกรรมการตำบลที่รับผิดชอบกันอยู่ เอาแกนเหล่านั้นที่มีการจัดตั้งอย่างแข็งแรงเหล่านั้นเนี่ย คิดกิจกรรมเศรษฐกิจขึ้นมา ในการผลิต ในการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานในระดับท้องถิ่น การสร้างวิสาหกิจชุมชน โอท็อปที่เลิกรากันไปนาน แล้วก็ จางหายไปนาน วันนี้ ผมจะให้กลับมา เพื่อเป็นตัว spark ให้ เกิดความกระตือรือร้นภายในท้องถิ่นของชาวบ้านเขา การท่องเที่ยวจังหวัด ผมก็จะหารือกับท่านกอบการว่า เราจะคิดอะไรดีที่ทำในสิ่งเหล่านี้ เพราะว่าการท่องเที่ยวที่แท้จริงเนี่ยมันมาจากตรงนั้นจริงๆเราจะเริ่มทำในสิ่งเหล่านั้น วิสาหกิจชุมชนวิสาหกิจที่เรียกว่า social enterprise เนี่ย อันนี้สำคัญมากในอนาคตข้างหน้า เอกชนนี้ต้องเข้าไปช่วย เพราะว่าไอ้กิจกรรมการค้าเพื่อสังคมเนี่ยมันสามารถที่กระจายไปทั่วประเทศได้ บทบาทสำคัญอย่างยิ่งในการสร้างเศรษฐกิจท้องถิ่นให้มันเติบโตจากภายในให้ได้เนี่ยก็คือผู้ว่าราชการจังหวัด จริงๆแล้วผู้ว่าเนี่ยเป็นหัวหอกจริงๆเลย ที่ต้องร่วมกับหอการค้าสภาอุตสาหกรรมจังหวัด ท่องเที่ยวจังหวัด คิดวางแผนในสิ่งเหล่านี้ ไม่ใช่มานั่งรอให้สภาพัฒน์คิดแทนท่าน สภาพัฒน์มีกำลังคนอยู่เท่าไหร่ ฉะนั้นอันนี้ผมได้หารือกับท่านอนุพงศ์แล้วว่า วันหลังจะเรียนไปปรึกษาท่าน ว่าจะยังไงให้ผู้ว่าเนี่ย มาเป็นกำลังสำคัญในการพัฒนาสิ่งเหล่านี้ นะครับ อันนี้คือสิ่งที่ ผมอยากให้มันเกิดขึ้นมา ฉะนั้นนโยบายการคลังก็ดี BOI ก็ดี อนาคตถ้าจะเห็นว่า จะพยายาม สนับสนุนส่งเสริมให้มีการลงทุน ในท้องถิ่น ใครลงทุนในท้องถิ่นมันก็ต้องควรจะมีสิ่งจูงใจ เพื่อให้มันเกิดการจ้างงานเกิดกิจกรรมทางเศรษฐกิจเกิดขึ้นมา การสร้างโครงสร้างพื้นฐานคมนาคมบริเวณนั้นต้องทำกันขึ้นมามันจึงได้เป็นการทำอย่างมีเป้าหมายจริงๆว่าเอาละทุกแห่งมองไปแล้วว่าแกนกลางของการพัฒนาเนี่ยมันคือระดับภูมิภาคและท้องถิ่น สิ่งนี้คือก้อนที่หนึ่งที่ อยากจะผลักดัน และมันจะออกมาในนโยบายของ7กระทรวงที่ผมกำกับอยู่ สิ่งที่สองที่ตั้งใจจะผลักดัน เราทราบว่า ความสามารถของประเทศเนี่ยมันเสื่อมถอยลงมา ฉะนั้น ลองคิดง่ายๆสินค้าที่เราผลิตได้ มูลค่าก็ต่ำ หาตลาดก็ยาก ผมเดินทางไปเที่ยว บ่อยมากช่วงที่ไม่ได้เข้ามาอยู่การเมืองผมเที่ยวเยอะ ผมไปเห็นอย่างฮ่องกงจีน มีน้ำปั่นทุเรียนมีทอฟฟี่ทุเรียนมีเต็มไปหมดเลยแพคเกจิ้งอย่างดีด้วย มีหลายสูตรมาจากเมืองไทย แต่ละสูตรนั้นไม่ใช่คนไทย เวลาเรากินทานทุเรียนที่นี่ราคาเท่านี้ ไปที่โน่นอีกอย่างหนึ่ง ข้าว เขาไปทำจนทั้งมูลค่าเพิ่มสูงมากไม่ใช่แค่เป็นแค่ข้าวแค่หุง snack ทุกอย่างเขาทำมาหมด ถามว่าทำไมเรา ไม่เน้นอย่างนั้น ทำไมการลงทุนของเราไม่เน้นไปที่ตรงนี้ ทำไม กิจกรรมทางเศรษฐกิจในระดับหมู่บ้านตำบลจังหวัดถึงไม่สามารถโฟกัสในสิ่งเหล่านี้สร้างแบรนด์จังหวัดขึ้นมาเลย ทำไมไม่ทำสิ่งเหล่านี้ขึ้นมา อันนี้ เรื่องเหล่านี้เนี่ย ในการเสริมสร้างท้องถิ่นเนี่ยผมได้มอบหมายให้ทางท่านสุวิทย์ ไปโฟกัสในฐานะรัฐมนตรีช่วยพาณิชย์ ไปประสานงานหารือกับทาง กระทรวงอื่นๆที่เกี่ยวข้องขอความร่วมมือจากเขามาทำตรงนี้ ขณะที่ ในตลาดโลก ตรงนี้ตั้งใจที่จะพยายามให้มันเกิดความสามารถของมันเกิดขึ้นมาให้ได้ เพิ่ม value added มันมาให้ได้ และก็สามารถที่จะแข่งกับชาวบ้านเขาได้อย่างเต็มภาคภูมิ อันนี้คือที่มาของสิ่งที่ท่านนายกได้พยายามผลักดันคือเรื่องของคลัสเตอร์ คลัสเตอร์หนึ่งอุตสาหกรรมสมมติว่าอุตสาหกรรมแปรรูปเกษตร หรือว่าอาหาร สมมติเราตั้งโซน X ครอบคลุม 3-4 จังหวัดที่จะเป็นคลัสเตอร์แปรรูปอาหาร สิ่งที่ต้องทำคืออะไร ทำยังไงดึงผู้ประกอบการในประเทศและต่างประเทศ ให้เข้ามาตั้งตรงนั้นก่อน ขั้นที่สอง การที่จะให้เขาเข้ามาผลิตในประเทศแล้วยกระดับมูลค่าของเขาขึ้นมาเนี่ย หมายความว่าต้องมา มีเรื่องของเทคโนโลยีเรื่องของวิชาการ ต้องมีเรื่องของสถาบันการศึกษา เข้ามาเกี่ยวข้องเพื่อให้โน้ตฮาว เมื่อวานนี้เราประชุมเรื่องของเขตเศรษฐกิจพิเศษผมได้เรียนท่านอาจารย์ไปบอกว่า เรื่องสถาบันศึกษาเนี่ย แน่นอนที่สุดเราต้องใช้สถาบันศึกษาไทยเนี่ยก่อนลงนาว่ามหาวิทยาลัยหรือว่าวิทยาลัย ให้พยายามร่วมมือในการผลิตบุคลากรผลิตงานวิจัยเพื่อเชื่อมต่อกับเอกชนแถบนั้นให้เข้ามาอยู่ในนั้นเลย แต่เราจะพยายามจูงใจให้สถาบันการศึกษาจากต่างประเทศ สำนักวิจัยต่างประเทศให้เข้ามาอยู่ในนั้น สิงคโปร์เนี่ยไม่เคยหวงก้างเลยว่าจะต้องเป็นมหาวิทยาลัยในสิงคโปร์ มหาวิทยาลัยชั้นนำของโลกเนี่ยมาตั้งอยู่ในสิงคโปร์ ตัวนี้นี่แหละคุณจะได้โน้ตฮาวดีๆความเชี่ยวชาญจริงๆที่จะมาอยู่ตรงนั้น แล้วจากตรงนั้นเนี่ยมันจะเป็นตัวยกระดับให้มหาวิทยาลัยไทยเนี่ย ว่าสิ่งที่คุณทำวิจัยเนี่ย คุณต้องแข่งกับเขา ถ้าบอกว่า คลัสเตอร์รถยนต์ต้องการ engineer แค่นี้ 3-4 พันคน เมืองไทยบอกไม่ได้ มีแค่1,000 คน ที่เหลือเอาข้างนอกเข้ามา ให้สถาบันศึกษาข้างนอกเข้ามา สร้างบุคลากรในคลัสเตอร์ ไม่จำเป็นต้องเป็นดีกรีแต่ว่าร่วมมือกับผู้บริษัทเอกชนที่ทำรถยนต์เนี่ยผลิตบุคลากรออกมาเซิร์ฟอุตสาหกรรมเขาไม่งั้นเขาไปหมด เขาจะไปเหมือนกับที่ซัมซุง ไปอยู่เวียดนาม เพราะว่าเขาต้องการบุคลากรที่เรียกว่า advanced human resource ที่มีพื้นฐานทางด้าน engineer ทางด้านคณิตศาสตร์ แต่เรามีไม่เพียงพอ เขาไปที่เวียดนาม